อย่าท้านะ
ขอสวยๆสักรูปนะมึงอะ
เออมันถ่ายวิดีโอก่อน
เพราะกล้องอันนี้แหละ
ถ่ายวิดีโอหน่อยพี่ถ่ายวิดีโอหน่อย ถ่ายวิดีโอหน่อยพี่บิ๊ก
ฟังรถ ฟังแล้วงั้นเราก็นอนเลยเขาไม่เกี่ยวหรอกนะ
นี่เราอยู่ไหนวะเนี่ย พี่ไอครับพี่ไอ นี่พี่อาร์ต วันนี้ล้มไปหนึ่งทีหนึ่ง
ครับ
มีขามีเรื่อง